ที่ผมให้พี่น้องผ่านะครับ ผ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดนี่ลงมานะครับ จากนั้นเราก็ เวลาเราเคาะแบบนี้นะครับ ด้วงก็จะตกลงมาที่นี่นะครับ เราก็จะได้เก็บง่ายนะครับ
Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. 'Cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go.
Okay.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีผู้ ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ ไปหาด้วงนะครับ ด้วงไม้ไผ่นะครับ หรือว่ารถด่วนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะมี วิธีสังเกตอยู่2แบบนะครับสำหรับการหาด้วงไม้ไผ่นะครับ หรือว่า รถด่วนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็รอติดตามกันนะครับ ว่าผมจะมีวิธีการหาแบบไหนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลำห้วยแล้วนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาปลาไผ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจะต้องไปหาปลาไผ่นะครับ ถ้าเราจะหาด้วงครับ พี่น้องครับที่พี่น้องเห็นลำนี้นะครับ ดู ลำนี้จะมี รถด่วนอยู่นะครับ ผมก็จะลองฟันให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่า จะ ขึ้นไปสูงไหมครับ เพราะว่า ผมดูจากลักษณะของ หน่อไม้ก็จะ ไม่ค่อยสูงนะครับ ดูนะครับ ยอดจะมีที่นี่นะครับ แล้วก็เราก็มองลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟันให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า จะมีด้วงไหมนะครับ โอเค เอาละครับ ก็ ที่พี่น้องเห็นนะครับ จะเป็น รอยที่แม่ด้วงลงได้วางไข่ไว้นะครับ ก็ ลักษณะจะมีรูแบบนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วก็จะมีน้ำย้อยมานิดๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูนะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ที่พี่น้องเห็นนะครับ จะมี รอยเจาะของแม่ด้วงนะครับ แล้วก็ผมไล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ขึ้นมาที่นี่ผมก็เจอแล้วนะครับ ดู นะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็น่าจะเก็บแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ตัวอ่อนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ได้ทำไว้นะครับ ดู สับที่นี่นะครับ ลงมานะครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บง่ายๆนะครับ ดู ตรงนี้จะมีรอยต่อของไผ่อยู่นะครับ ที่พี่น้องเห็นก็จะเป็นที่เก็บ ด้วงไม้ไผ่นะครับ หรือว่า รถด่วนนั่นเองนะครับ ผมได้ทำไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ไม้ไผ่อ่อนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลย ก็เก็บนะครับ เก็บใส่นะครับ ดู ข้างในก็มีนะครับ วิธีเก็บก็ง่ายๆนะครับ ให้พี่น้องฟันที่ตรงนี้นะครับ ฟันนะครับ แล้วก็ผ่าลงมานะครับ เวลาถ้าด้วงอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะตกที่นี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราเจอยังไม่เยอะนะครับเพราะว่า จะอยู่บนยอดไผ่นะครับเราไปดู ลำต่อไปนะครับเผื่อว่าจะมี อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้านะครับซึ่งจะเป็นป่าไผ่นะครับ ข้างล่างนี้นะครับก็มีอีกหลาย หน่อนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไปดูนะครับว่าเผื่อว่าจะมีตัวด้วง อีกนะครับ พี่น้องดูลำที่2นะครับดู ลำนี้แก่แล้วนะครับก็ ด้วงก็จะทำรังแล้วนะครับดู ผมได้ฟันนะครับดูโอ้โห เดี๋ยวผมก็จะเก็บนะครับ ลำที่2นะครับโอเค เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มา ด้วงนะครับเราก็ได้ด้วงไผ่มาสองหน่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ดูนะครับพี่น้องดู อยู่ข้างในนู่นนะครับแล้วก็ วิธีนี้มันเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่สังเกตนะครับคนที่ยังหาไม่เก่งนะครับก็ ถ้าผมนะครับถ้าผมจะไม่ดูที่รอย ของแม่ด้วงมาวางไข่นะครับผมจะดูที่ หน่อไผ่นะครับซึ่งผมจะรู้นะครับว่า หน่อไหนจะมีลักษณะที่มีด้วงไผ่อยู่นะครับก็มันจะผิดรูปนะครับ ถ้าเป็น ด้วงที่แก่แล้วนะครับตรงรอยเจาะก็จะไม่มีน้ำแล้วนะครับซึ่งน้ำก็จะแห้งนะครับเดี๋ยวเราไปหาต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา2ลำนะครับเดี๋ยวเราไปหาลำที่3 4 5กันนะครับโอเคตอนนี้เราก็ ลงมาถึงที่ลำห้วยอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมขึ้นไปฝั่งขวามือนะครับป่าไผ่ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายฝั่งนะครับจากขวามือจะไปซ้ายมือนะครับตอนนี้ ก็จะลงมากินน้ำที่ลำห้วยก่อนนะครับดูลำห้วยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ผมก็จะขึ้นไปกินข้าวข้างบนนะครับ แล้วก็เริ่มจะหิวกันละตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนกันนะครับแยก ย้ายกันหานะครับก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปกินข้าวอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาบรรยากาศมาให้ผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาต่อนะครับ โอเค เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ก็ลงไปตามลำห้วยนะครับเดี๋ยวก็จะไปถึงที่ เป้าหมายนะครับโอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับข้างหลังนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะร้อนมากนะครับ ตอนนี้เราก็เจออีกหนึ่งลำแล้วนะครับดู ลำนี้นะครับด้วงจะแก่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับดู นะครับจาก รูนะครับ รูจะอยู่ข้างล่างนะครับก็ขึ้นมา1 2 3นะครับ3ก็ ตัวนี้ด้วงก็จะอยู่ข้างในนะครับดู นะครับข้างในโน่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฟันให้ผู้ชมได้เห็นอีกนะครับ ที่ผมให้พี่น้องผ่านะครับ ผ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดนี่ลงมานะครับ จากนั้นเราก็ เวลาเราเคาะแบบนี้นะครับ ด้วงก็จะตกลงมาที่นี่นะครับ เราก็จะได้เก็บง่ายนะครับ พี่น้องดูนะครับ ลำนี้ก็จะ สมบูรณ์นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดู นะครับ ตัวจะใหญ่นะครับ ก็พี่น้องก็ต้องลองไปหาดูนะครับ วิธีที่ผม ทำมาให้ท่านผู้ชมนี่คือวิธีง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการฟักตัวจะกลายเป็นผีเสื้อนะครับ ส่วนตัวแม่นะครับ จากตัวขาวๆนะครับ ดูหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วดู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 โอ้โห สุดยอดนะครับ ถ้าสมมุติว่าลำนี้นะครับ แม่ด้วงได้วางไข่ตรงนี้นะครับ เวลาเราหานะครับ เราอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ บางทีนะครับ แม่ของตัวด้วงนะครับ จะขึ้นมาวางไข่สูงนะ ถึงประมาณนี้นะครับ บางทีถ้าเรา ไล่ดูแต่แถวๆโคนต้นนะครับ ต้นไผ่นะครับ เราจะไม่เห็นนะครับ เราก็ต้องคนที่ยังหาไม่เก่งก็จะต้อง ไล่ดูนะครับ บางทีแม่ด้วงก็จะเจาะแถวๆที่สูงกว่านะครับ ประมาณ4 เมตรครึ่งก็ ผมก็เคยเจอนะครับ เจอตลอดนะครับ แม่ด้วงก็จะมาวางไข่สูงนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆก็เราก็จะไม่รู้นะครับว่า ลำนี้จะมี รถด่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นผมก็อาจจะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็หาประจำนะครับ ก็จะรู้วิธีการหา แบบชั้นดีเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่ กระท่อมเมื่อเช้านะครับ ที่ผมได้มา จอดรถไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผมก็กลับแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องดู ว่าผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็อันที่ผมได้ก็จะ มันน่าจะครึ่งของกระบอกนี้นะครับ น่าจะครึ่งนี้นะครับ ผมก็ไปหาแค่แป๊บเดียวนะครับ ผมจะไม่หาเยอะนะครับ เวลาหา พี่น้องหลายคนอาจจะหาแล้วก็เอาไปขายนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมหาแค่ พอทานนะครับ ถ้าหมดก็ถ้าหิวอีกผมก็จะออกไปหาอีกทีนึงนะครับ ผมจะไม่หาเยอะนะครับโอเค เอาละครับ อย่างที่พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็วิธีหาก็จะง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็ลองไปทำตามวิธีผมดูนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยาก ถ้าเรารู้วิธีการหาแบบพื้นฐานนะครับ ถ้าคนที่หาไม่เก่งก็อาจจะฟันไม้ไผ่ทุกลำนะครับ ที่กำลังออกใหม่นะครับ แต่ถ้าคนที่หาเป็นก็จะประหยัด จะใช้แรงน้อยนะครับ โอเค ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ ชอบก็อย่าลืมนะครับ โอเค ลาแล้วครับ สวัสดีครับ